สวัสดีนะคะ มาเข้าสู่ไลฟ์สำหรับตอบคำถามอีกนะทุกคน อันนี้เนจะไล่ตอบคำถามเพื่อให้ทุกคนเนี่ยกระจ่างแจ้งในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะคะ สุขภาพที่ดีหัวใจสำคัญคือต้องมีองค์ความรู้อะทุกคน ถ้าเรามีความรู้นะ โรคอะไรเราก็จะสามารถแก้ไขได้ทั้งหมด รวมถึงนี่จะบอกแบบนี้ รวมถึงปัญหาใดๆด้วยนะคะ ถ้าเรามีองค์ความรู้อะ
มาเข้าสู่ไลฟ์สำหรับตอบ
ถ้าเรามีองค์ความรู้ว่าทุกเรื่องเราแก้ปัญหาได้หมดเลย ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยขอ รบกวนช่วยแชร์ให้เนนิดนึง อันนี้มาใช้แสงจากข้างนอกนะ วันนี้ช่างเข้ามาทำงานเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ คำถามนะคะ คำถามก็คือ คนป่วยเป็นมะเร็งทานยาหมออยู่ทาน NRF2 ร่วมด้วยได้ไหม ทีเนี้ยเนจะไม่ตอบเฉพาะ NRF2 นะเนจะตอบแบบภาพรวมเลยนะคะ ขอบคุณคุณรัตนกรนะคะ เพราะว่าภาพรวมก็คือมีหลายๆคนเนี่ยมักจะถามคำถามพวกนี้ว่าเวลาป่วยเป็นมะเร็ง บางคนเป็นมะเร็งแล้วบางคนไม่มีตังค์ที่จะซื้อ NRF2 NRF1 แต่ก็ถามว่าทานน้ำใบยะนางได้ไหม ลักษณะแบบนี้เนาะ เนจะบอกแบบนี้นะคะ เนจะให้เขาเรียกว่า กุญแจสำคัญของการที่เราจะทานอะไรได้อะไรไม่ได้เนาะ หลักการแรกก็คือสิ่งนั้นน่ะ ไม่เป็นพิษนะคะไม่เป็นสารเคมีเนาะ ไม่ไปเป็นอาหารให้กับโรคของเรา อันเนี้ยหัวใจสำคัญนะว่าเราจะกินได้หรือกินไม่ได้เนี่ยสิ่งนั้นมันจะต้องไม่เป็นพิษไม่เป็นอาหารให้กับโรคของเรา ทีเนี้ยอย่างตัวนวัตกรรม NRF2 หลายๆคนถูกความเชื่อนะว่าเวลาหมอรักษาอะไรใดๆก็ตามเขาก็จะไม่ให้กินอาหารเสริมไม่ให้กินสมุนไพรไม่ให้กินอะไรใดๆ ซึ่งอันนี้ก็คือในส่วนขององค์ความรู้ของหมอเขา แต่การที่เราจะเชื่ออะไรนะคะ เราต้องเชื่อจากการที่เราเชื่อร่างกายตัวเราว่าเรากินแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้นไหมเราหายเหนื่อยหายเพลียไหมซึ่งมีหลายๆคนมากเลยที่เชื่อแบบว่าเคร่งไม่กินพวกสารอาหารเลยไม่กินเบต้ากลูแคนไม่กิน Nrf1 Nrf2 ไม่กินฮอทอนไม่กินอะไรที่เป็นคลอโรฟิลก็ไม่กินน้ำใบยะนางก็ไม่กินเพราะต้องทำตามที่เขาบอกเป๊ะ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 ถามว่าเราฝากชีวิตไว้กับคนอื่นแล้วเราดีขึ้นดีขึ้นอันนี้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเราฝากชีวิตเชื่อคนอื่น 100% มอบภารกิจซึ่งเป็นเรื่องของร่างกายเราให้คนอื่น 100% อันนี้เวลาเกิดอะไรขึ้นเราต้องโทษตัวเราเองนะทุกคนหลักการในการที่เราจะสุขภาพดีเราต้องเชื่อจากการที่เราสังเกตการนิดนึงนะคะ สรุปก็คือ NRF2 เนี่ยสมควรที่จะทานถ้าคนมีปัจจัยมีเงินมากพอ ที่เราจะรู้สึกว่าร่างกายสมควรจะลงทุนเนาะเพราะ NRF2 หรือเบต้ากลูแคนหรือ NRF1 หรือฮอทอนก็ตามแม้แต่น้ำใบยะนางแม้แต่น้ำมะละกอแม้แต่ใบมะละกอแม้แต่เกลือดำ แม้แต่กลุ่มที่เป็นสารอาหารกับร่างกายพวกนี้ เราสมควรที่จะกินเข้าไปแต่ทีเนี้ยการจะกินเข้าไปตรงเนี้ยเราก็ต้องดูร่างกายของเราว่าร่างกายเราเนี่ยรับได้มากน้อยระดับไหนนะคะเวลาที่ร่างกายเนี่ยบกพร่องมากๆแล้วมันจะมีรูปแบบของสารสกัดในหลายรูปแบบค่ะเพื่อนๆอย่างตัว NRF2 เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีที่มีฤทธิ์หรือว่ามีประสิทธิภาพในการจัดการกับการอักเสบในร่างกายจัดการกับขยะจัดการกับสารพิษจัดการกับอนุมูลอิสระปกป้องเนื้อเยื่อปกป้องเซลล์ปกป้องการที่เราไปโดนยา ซึ่งเขามีงานวิจัยนะคะว่าเขาทดลองเนาะให้ฉีดยาพิษไปในหนูเนี่ยแล้วหนูสองตัวนะ เขาหนูสองชุดเนาะเขาเป็นชุดหนูชุดแรกเนี่ยฉีดสารพิษเข้าไปเพื่อให้เกิดมะเร็งกับอีกตัวหนึ่งฉีดพิษเหมือนกันแต่ว่าให้ทาน NRF2 ปรากฏว่าไอตัวที่ได้รับ NRF2 ไม่เป็นมะเร็งค่ะอันนี้เขามีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากมายเลยซึ่งใครที่อยู่วงการ สุขภาพวงการอาหารเสริมคำว่าอาหารเสริมในที่นี้มันก็มีหลายระดับนะทุกคนเพราะว่าอาหารเสริมในเกรดที่เป็นอาหารสังเคราะห์ อย่างเช่นซื้อตามร้านขายยาอย่างเงี้ยเนเป็นคนที่ไม่ทานอาหารเสริมแบบนั้นนะคะคำว่าอาหารเสริมเนี่ยมันมีหลายระดับระดับที่เขาเรียก purity quality นะระดับบริสุทธิ์สุดๆเนี่ยมันจะไม่มีผลกับไตกับตับมันจะไม่มีผลทำให้เราเนี่ยก่อโรค แม้ว่าเราจะกินทุกวันกินตลอดชีวิตอันนี้เขาเรียกว่าสารสกัดในระดับที่ บริสุทธิ์ปลอดภัยซึ่งราคามันก็จะสูงกว่าที่เขาสังเคราะห์มาเพราะว่าเวลาเขาสังเคราะห์เนี่ยราคามันก็จะถูกยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราไปฉีดวิตามินเพื่อนๆรู้ไหมการไปฉีดวิตามินครั้งละ 3,000 4,000 เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ คือเน้เนี่ยรู้ดีรู้มากนะ <laughs> กลายเป็นคนรู้เยอะเกินไป แต่เน้รู้หมดเลยนะว่าต้นทุนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องรู้เรื่องพวกนี้ สรุปก็คือ NRF2 เนี่ย สามารถที่จะทานได้สำหรับคนที่ เป็นมะเร็งให้คีโมอยู่ฉายแสงอยู่กินยาอยู่ก็สามารถที่จะ กินได้นะคะคนไปผ่าตัดก็กินได้ นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำให้เกิดปัญหาแต่มันจะไปช่วยทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย เวลาที่เจอเคมีเจอคีโมเจอการฉายแสงมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ไอตัวคีโมเนี่ยเขาก็ฆ่าเซลล์มะเร็งไปเขาก็จะไม่มาฆ่าเซลล์ตัวดีทุกคนมันเหมือนกับวันนี้สมมุติว่าเราออกรบเนาะและเราไม่มีโล่อะเราไม่มีโล่เราเจอระเบิดแบบตูมเต็มที่เลยค่ะตายหมดเกลี้ยงเลยที่เขาถึงมีคำพูดว่า ฆ่ามะเร็งแต่อย่าฆ่าตัวเองเนาะ เน่ไม่ได้ห้ามใครไปคีโมฉายแสงเคมีบำบัดไม่เคยห้ามเลยนะแล้วก็ไม่เคยไปแทรกแซงความคิดใครด้วยเพราะเน่เนี่ยก็มีญาติอยู่ในกลุ่มที่เขาเชื่ออย่างนี้แหละแล้วสุดท้ายหลายๆคนนะคะสุดท้าย คือบางคนเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงเนาะโดนรอบแรกไม่เป็นไรนะคะร่างกายยังแข็งแรงอยู่ยังอึดอยู่ไม่เป็นไรเลยรอบสองบางคนช็อกไปก็มีแต่บางคนเนี่ยต้องโดนไปจนจบรอบซึ่งระบบความทนทานของความเจ็บความปวดความรู้สึกของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ บางคนเนี่ย มีความทนทานในการรับ การเจ็บการปวดเนาะ แต่ พอมันเกิน limit ของร่างกายอะค่ะมันก็จะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าดื้อยา อาการภูมิคุ้มกันตกภูมิต่ำ แบบเนี้ยก็จะมีอาการที่ติดหวัดง่ายติดเชื้อง่ายเหนื่อยเพลียเพราะว่าร่างกายเนี่ยโอ้โหแบบโดนการทำลายไปเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปสู้รบเราจะต้องเติมเขาเรียกว่าสนับสนุนกำลังให้กับภูมิคุ้มกันของร่างกายซึ่ง NRF2 ก็เป็นเส้นทางที่จะไปลดในเรื่องของการอักเสบปกป้อง สารพิษสารเคมีเนาะเพราะว่ามีเอนไซม์ในการที่จะช่วยปกป้อง คำว่าอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะมันก็คือพิษคือเคมีซึ่งไอยาเคมีเนี่ยเวลาเขาทำปฏิกิริยากับร่างกายเขาก็เป็นอนุมูลอิสระเพื่อนๆอนุมูลอิสระคือสิ่งที่ร่างกายใช้แล้วก่อให้เกิด พิษในร่างกายอะค่ะใช้ ลักษณะแบบนี้เนาะอธิบายง่ายๆทีเนี้ยสรุปนะคะว่าถ้าสมมุติวันนี้เรามีต้นทุนร่างกายที่ดีเพราะหลายๆคนกังวลว่า กินแล้วมันจะกินมากเกินไปกินแล้วมันจะไปมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีสรุปแล้วมันไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆนะคะอย่างคนที่เป็นมะเร็งแล้วคำว่าดื้อยาเนี่ยบางคนก็ยังตีความหมายผิดเนาะเข้าใจว่าอ๋อพอเป็นมะเร็งแล้วดื้อยาแปลว่าตัวเองเก่งไม่ใช่ค่ะความหมายของคำว่าดื้อยาเนี่ย มันคือร่างกายเนี่ยทนไม่ไหวแล้วจนกระทั่งร่างกายแบบว่ารับไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ว่าภาษาหมอก็ใช้คำว่าดื้อยาเนาะแต่มันคือการที่ร่างกายสูญเสียสิ่งที่จะรับได้ร่างกายก็จะไม่รับยาไม่รับยาร่างกายต้องการช่วยเหลือตัวเองนะ แต่ถ้าเราเข้าใจอะเราต้องเสิร์ฟสิ่งดีๆให้กับร่างกายสนับสนุนภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ Nrf2 ก็สนับสนุนภูมิคุ้มกันของร่างกาย Nrf1 เบต้ากลูแคนพวกนี้สนับสนุนภูมิคุ้มกันของร่างกายทั้งหมดเลย ถ้าเราเข้าใจระบบพวกนี้นะ เนอาจจะพูดเสมอว่าถ้าทุกคนกินสารอาหารเพียงพอทุกคนจะไม่เป็นมะเร็ง ไม่เป็นโรค NCD นะคะ แต่ถ้าทุกคนเนี่ย ร่างกายขาด <laughs> ตัวต่อเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย ตัวต่อ แล้วเนจะบอกว่าแต่ถ้าทุกคนเนี่ย มีสารอาหารที่เพียงพอนะ เราก็จะเปรียบเหมือนกับเรามีเงินในธนาคารนะคะ ร่างกายเราก็จะไม่เสียดุลการค้า จะไม่ขาดทุน จะไม่บกพร่อง แต่คนที่เสียดุลการค้า เนได้มีโอกาสคุยกับหลาย case study ที่เป็นมะเร็งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจาก เวลากินอาหารเสริม ก็ไม่รู้ว่าอาหารเสริมที่ตัวเองกินเนี่ยเป็นเกรดแบบไหนเนาะ แล้วพฤติกรรมในการใช้ชีวิตส่วนใหญ่นะทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะมีการท้องผูกไม่ค่อยขับถ่ายเนาะแล้วก็จะกินผักไม่เป็นค่ะ กินผักกินพืชไม่เป็น ก็จะกินแต่อาหารที่เป็นอาหาร dead food fast food ลักษณะแบบเนี้ยแต่ให้มาเคี้ยวผักอะไรเงี้ยกินไม่เป็น แต่คนที่กินผักไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีตอนเนี้ยเขาล้ำสมัย ขอให้เรามีเงิน <laughs> ทุกคน พอเรามีเงินมันก็จะมีผักเม็ด NRF2 นี่ก็อยู่ในระบบของการที่เขาผสมผสานจากสมุนไพรนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เอาสมุนไพรมาทั้งดุ้นนะ แต่เป็นการดึงเอาเขาเรียกว่าสารที่มันออกฤทธิ์ที่จะทำให้ร่างกายปล่อยเอนไซม์ SOD ออกมาค่ะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรม ซึ่งปัจจุบันนี้ทุกคนมันมีนวัตกรรมที่ช่วยเหลือร่างกายอะหลากหลายเยอะแยะมากเลยค่ะ และเดี๋ยวต่อไป ในอนาคตการเนี่ยก็จะมีเตียงวิเศษนะ ที่คนเข้าไปนอนไม่กี่นาที ร่างกายที่ป่วยมาหายเลยค่ะแป๊บเดียว แต่นั้นยังมาไม่ถึง แต่นี่คิดว่าน่าจะมีมา แต่ตอนเนี้ยเพื่อให้เราอยู่ได้และแข็งแรง เนื่องจากแนวโน้มของทุกคนเนี่ยจะอายุยืนนะในสังเกตเนาะ ร่างกายเราเนี่ย เขาไม่ยอมให้ตายง่ายๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะยื้อเอาไว้ แต่เราก็ต้องอยู่แบบมีคุณภาพที่ดีค่ะคำว่าคุณภาพที่ดีคือหายใจเองได้ เดินเองได้ทำอะไรได้เองได้นะคะ ซึ่ง NRF2 เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าโครงการ Nutrigenomic ก็คือการพัฒนายีนหรือว่าการแก้ไขรหัสพันธุกรรม ที่มีปัญหาเพื่อให้มนุษย์เนี่ยสามารถอยู่แบบอายุยืน 120 150 ปีแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย ไม่ใช่ยืนแบบติดเตียงนะคะ อันนี้คือเป้าหมายของ NRF2 NRF1 Probio เนาะรวมถึงเบต้ากลูแคนก็เป็นสารอาหารที่ดีมากๆแล้วก็ตัว Hawthorn Coenzyme Q10 ด้วยช่วยในเรื่องของระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจ ในระหว่างนี้ทุกคนสามารถถามเนมาได้นะ พอดีวันนี้น้ำไม่ไหลนะคะ แล้วคุณอาก็ออกไปไหนไม่รู้แล้วเนอยู่เนก็เลยหาโอกาสมาตอบคำถามทุกคน เพราะต้องการให้ทุกคนเชื่อมั่นค่ะ เวลาเชื่อมั่นไม่ต้องมาเชื่อมั่นในตัวเนนะ เชื่อมั่นในความรู้ที่ได้จากเนแล้วก็เอาไป เอาไป adapt นะคะเอาไป adapt ใช้กับตัวเองเพราะจริงๆแล้วเส้นทางในการหายโรคอ่ะไม่ต่างกับเส้นทางในการที่เราจะ บรรลุธรรมนะคะ การทำสมาธิมีหลากหลายแบบเนาะเวลาเราดูแลสุขภาพที่ดีอ่ะก็มีหลากหลายวิธีแต่มันมีหลักการเดียวกันก็คือหลักการที่ไม่เอาสารเคมีไม่เอาพิษเข้าสู่ร่างกายค่ะวันไหนที่เราไม่มีพิษ มีพิษน้อยเราจะสัมผัสความเป็นร่างกายก็คือเขาเรียกฟังเสียงร่างกายออกเนาะเวลาที่สมมุติเพื่อนๆเคยไปทำดีท็อกเงี้ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าร่างกายสะอาดกินอะไรกินผงชูรสเข้ามานิดนึงก็จะรู้สึกและอะไรแบบเนี้ยเช่นเดียวกันเวลาที่เราปฏิบัติจิตใจไม่ว้าวุ่นค่ะเราจะ สังเกตอารมณ์ได้เร็วมากขึ้นเราจะเห็นอารมณ์ว่าตอนนี้เราขุ่นเคืองตอนนี้เราแจ่มใส หรือว่าตอนนี้เรากำลังเป็นอะไรอันนี้แหละคือการฟังเสียงร่างกายและเนจะบอกให้เสียงของร่างกายหรืออาการของร่างกายเนี่ยเที่ยงตรงกว่าเครื่องมือตรวจของหมอเพราะว่าเวลาเครื่องมือตรวจเนี่ยเขาตรวจเฉพาะณตอนนั้น มันยังไม่สามารถชี้วัดได้ค่ะมันเหมือนเราไปสอบอะเพื่อนๆไปสอบเนี่ยมันเป็นแค่ชั่วคราวเหมือนทุกคนป่วยตอนเนี้ยก็เป็นเรื่องชั่วคราวนะคะมันไม่ได้แปลว่าตลอดไปนะทุกคนต้องเข้าใจแต่หมอที่อยู่กับเราตลอดเวลาคือตัวเราค่ะตัวเราเนี่ยจะรู้ตัวเองว่าเราเนี่ยทำอะไรมีพฤติกรรมยังไงกินอะไรมาผิดพลาดตรงไหน เราก็จะได้แก้ไขถูกนะคะ เครื่องมือที่เที่ยงตรงที่สุดที่จะรู้ว่าเราเนี่ยจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็คือร่างกายของเรานี่แหละร่างกายคือโรงงานยาที่ดีที่สุดร่างกายมียีนที่พร้อมที่จะ ลุกขึ้นมาที่จะแข็งแรงที่จะปกป้องตัวเองเนาะที่จะมาเป็นหมอดูแลตัวเองก็คือหมอยีนเนาะ NRF2 NRF1 ProBio เนี่ยก็เป็น เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมในการกระตุ้นหมอยีนของเราให้ลุกขึ้นมาค่ะคนไหนบกพร่องเยอะใช้เวลานานนิดนึงคนไหนบกพร่องน้อยก็ใช้เวลารัดสั้นนิดนึงแต่มันจะเป็นเส้นทางสู่การรอดอะทุกคนสู่การหายโรคอย่างแท้จริงถ้าทุกคนไม่เขาเรียกว่า ไม่ทิ้งไปซะก่อนนะมันเหมือนกับการที่เรา ลงมือที่จะปฏิบัติธรรมอะทุกคนการปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุธรรมเนาะบางคนใช้เวลาสั้นใช้เวลายาวมันก็ขึ้นอยู่กับ ของเดิมอ่ะอาจจะใช้คำว่าของเก่าก็ได้เหมือนร่างกายของคนเราอ่ะจะหายอ่ะมันขึ้นอยู่กับความพร่องคนไหนพร่องเยอะใช้เวลานิดนึงใช้เวลาใช้ความเข้มข้นใช้ความต่อเนื่องมันก็ต้องขึ้นอยู่กับร่างกายเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นการรู้กายตัวเองรู้ร่างกายตัวเองรู้ประวัติที่มาที่ไปของตัวเองอย่างชัดแจ้งและไม่โกหกไม่โกหกก็คือไม่ไปคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตแต่ให้พิจารณากับปัจจุบันว่าเนี่ยเราทำเนี่ย มันพร้อมมันถึงพร้อมหรือยัง มันคู่ควรที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีหรือยังแต่วันนี้หลายๆคนนะคะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเนาะก็ไปหวังอนาคตไปหวังอดีตเพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย ได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่าเพราะเวลาเราอยู่กับอดีตอนาคตเราจะกังวลค่ะเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเหมือน จะใช้คำว่าอะไรดีอะเวลาเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราจะไร้กังวลนะเนาะมันจะเป็นสภาวะที่ เดี๋ยวมันก็ คือคนป่วยอะส่วนใหญ่นะคะก็จะไปคิดแล้วก็จะรู้สึกไม่โอเคแต่เนี้จะบอกแบบนี้นะคะ ทำเขาเรียกว่าทำเหตุอย่างต่อเนื่องและหาความรู้ ที่เป็นองค์ความรู้ที่เราสามารถทำได้เลยนะก่อนจบไปเนี่ยขอพูดเรื่องนี้นิดนึง <laughs> ขอพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทุกคนนะคะที่เราจะเข้าใจตรงได้เนาะบางครั้งเนี่ยการที่เราจะฟังเสียงอะไรให้ชัดเจนทุกคนเราจะต้องทำไงเราจะต้องใจเย็นน่ะต้องสงบต้องใจเย็นๆช้าๆค่อยๆฟังอย่าด่วนสรุปอย่าด่วนสรุปอย่าด่วนตัดสินใจเวลาเราคบใครเนี่ยนะคะเราต้องคบแบบ เขาเรียกว่าคบกันยาวๆอ่ะเนาะผลระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนเช่นเดียวกับตัวเราเหมือนกันเราจะเป็นคน ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จตัวเราเองเนี่ยก็ต้องเป็นคนจริงจริงกับตัวเองลงทุนเวลาลงทุนองค์ความรู้นะ สร้างวินัยให้กับตัวเองเอากันเข้าจริงนะคะ สถานการณ์ภายนอกเนี่ยเป็นแค่ปัจจัยเฉยๆที่จะมากระทบให้เรารู้สึกนู่นนี่นั่นแต่ว่ามีเพียงคนเดียวค่ะ ที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ก็คือเราไม่สนใจใครอ่ะมุ่งทำแต่เหตุที่ตรงเนาะ แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รับผลลัพธ์นั้นซึ่งตัวนี้เนี่ย ดีใจมากเลยนะคะที่สามารถที่จะมาเป็นหลักฐานที่หายป่วยได้เนาะ เพราะว่าเกิดจากการทำจริงทำจังและเนจะบอกให้ทุกคนเรานะคะถ้าใคร ที่ ถ้ามีหลายคนถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อไม่หยุดทำเมื่อไม่เลิกไม่ล้มเลิกทุกคนก็จะสามารถมีผลลัพธ์สุขภาพดีครอบครัวมีความสุขแล้วก็ทุกระบบในชีวิตดี360องศาได้เลย นะคะทุกคนมาสั้นๆนะคะเดี๋ยวพอดีคุณอามาแล้วเดี๋ยวนี้จะออกไปทำภารกิจนะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ช่วยแชร์แล้วก็มานั่งฟังเนะแล้วขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่ดีเป็นผลลัพธ์นะคะแล้วก็มีทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยนะ ไปก่อนนะคะ